ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Axis Auto ที่ที่เราพาคุณไปรู้จักกับอนาคตของความหรูหราสมรรถนะและยนตรกรรมระดับสูง วันนี้เรากำลังก้าวเข้าสู่โลกที่ผสานระหว่างประเพณี และนวัตกรรม โลกที่นิยามของความหรูหราถูกเขียนขึ้นใหม่ และนี่คือ Toyota Century 2025 ที่คุณอาจไม่เคยเห็นจาก Toyota มาก่อน พูดตามตรงเมื่อคุณนึกถึง Toyota คุณอาจนึกถึงความทนทานความคุ้มค่าหรือรถยอดนิยมอย่าง Camry หรือ Corolla ที่แล่นอยู่บนถนนในเมือง แต่ Century คันนี้ไม่ใช่แบบนั้น นี่คือขุมพลังลับของโตโยต้าในโลกแห่งยานยนต์ Ultra Luxury รถสำหรับจักรพรรดิผู้นำประเทศ และในตอนนี้สำหรับผู้ที่กล้ากำหนดนิยามใหม่ ให้กับคำว่าการมาถึงอย่างมีสไตล์ Toyota Century 2025 ไม่ใช่แค่รถยนต์ แต่มันคือ ประสบการณ์ คือถ้อยแถลงคือเสียงคำรามที่เงียบแต่น่าเกรงขาม และปีนี้ Century ได้รับการพลิกโฉมใหม่หมด ไม่ใช่แค่รักษามรดกแห่งความหรูหราของญี่ปุ่นไว้แต่ยังมาในรูปแบบที่คุณไม่คาดคิดมาก่อน SUV ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิด Toyota Century 2025 มาในรูปแบบ Ultra Luxury SUV และมันกำลังมุ่งหน้าท้าชนตรงกับรุ่นระดับตำนานอย่าง Rolls-Royce Cullinan Bentley Bentayga และ Mercedes Maybach GLS แล้วอะไรที่ทำให้ Century คันนี้พิเศษขนาดนั้น เรามาเจาะลึกกัน แค่ดูภายนอกก็เพียงพอจะรู้ว่า Century 2025 ไม่จำเป็นต้องตะโกน เพื่อให้เป็นที่สนใจแต่มันกระซิบความหรูหราอย่างสง่างาม เส้นสายทรงเหลี่ยมที่มั่นคงองค์ประกอบการออกแบบที่สมดุล และท่วงท่าที่บ่งบอกถึงอำนาจทุกมุมของตัวรถสะท้อนงานฝีมือของญี่ปุ่น เรียบง่ายสงบและเปี่ยมด้วยความประณีต ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าขัดเงาอย่างพิถีพิถัน ด้วยมือพร้อมสัญลักษณ์นกฟีนิกซ์ Century ที่สืบทอดมานานหลายทศวรรษเป็นเครื่องหมายของเกียรติยศ และเอกลักษณ์ระดับตำนาน ไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบเรียบหรูและผสานความคลาสสิกกับความทันสมัยอย่างลงตัว และสีของตัวรถทุกชั้นของสีถูกขัด ด้วยมือระหว่างแต่ละ layer เพื่อให้ได้ผิวสัมผัสเงาวับดุจกระจก สิ่งที่แบรนด์หรูทั่วไปให้คุณไม่ได้ แต่เมื่อคุณเปิดประตูเข้าไปความพิเศษที่แท้จริงเพิ่งเริ่มต้น ห้องโดยสารของ Century 2025 ไม่ใช่แค่ห้องโดยสาร แต่มันคือห้องรับรองส่วนตัวเคลื่อนที่ วัสดุสัมผัสนุ่มลายไม้แท้จากญี่ปุ่น ฉนวนกันเสียงขั้นสูง และเบาะหลังที่ให้ความรู้สึกเหมือนห้องโดยสารเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว เบาะหลังสามารถเอนเกือบแนวนอนมาพร้อมระบบนวดที่พักเท้า และแม้แต่ฉากกั้นระหว่างผู้ขับและผู้โดยสารด้านหลังเพื่อความเป็นส่วนตัวขั้นสุด อยากได้หน้าจอควบคุมดิจิทัลส่วนตัว มีให้อยากได้ตู้เย็นในรถเสียงรอบทิศทางแบบคริสตัลใส ก็มีให้เช่นกัน นี่ไม่ใช่แค่รถที่พาคุณไปที่ไหนสักแห่งแต่มันคือ การฟื้นฟู ระหว่างการเดินทาง ในด้านสมรรถนะ Toyota Century 2025 ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ V6 ไฮบริดผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้การขับขี่ที่นุ่มนวลเงียบสงบ และมุ่งเน้นความสบายมากกว่าความเร็ว แต่ขออย่าให้ความเงียบหลอกคุณ Century มีความสามารถครบถ้วนระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ AWD ทำให้มันลื่นไหลทั้งบนถนนในโตเกียว และถนนในเบเวอร์ลีฮิลล์ และนี่คือความพลิกโฉมครั้งใหญ่ Century รุ่นใหม่นี้ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อให้คนขับรถส่วนตัวขับให้อีกต่อไป โตโยต้ารู้ว่าลูกค้าระดับไฮเอนด์ในยุคใหม่ ต้องการขับเอง ต้องการสัมผัสความหรูหราด้วยมือตัวเอง และแน่นอนเบาะคนขับเองก็ถูกออกแบบมาอย่างหรูหราไม่แพ้ด้านหลังระบบควบคุมที่ใช้งานง่าย ช่วงล่างแบบแปรผัน และระบบไฮบริดที่เงียบราวเสียงลมหายใจ เรื่องความปลอดภัยล่ะจัดเต็มครับ Century 2025 มาพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยระดับสูงล่าสุดของโตโยต้า เรดาร์ Cruise Control ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษาเลน ระบบตรวจจับกลางคืนและอีกมากมาย นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของความหรูหราแต่คือความสบายใจ แล้วคุณอาจจะสงสัยว่ารถคันนี้พิเศษแค่ไหน พิเศษมากครับ Century SUV ถูกประกอบด้วยมือ โดยช่างผู้เชี่ยวชาญระดับทาคุไมของโตโยต้าคนกลุ่มเดียวกับที่สร้าง Lexus LFA รถซูเปอร์คาร์ในตำนานของแบรนด์ พวกเขาไม่ได้แค่สร้างรถ พวกเขาสร้างงานศิลปะ โตโยต้าไม่ได้ตั้งใจจะขายรถคันนี้หลายพันคัน แต่มันคือผลงานระดับ masterpiece สำหรับผู้ที่เข้าใจ ศิลปะแห่งความหรูหราอันเงียบงัน อย่างแท้จริง ราคาเริ่มต้นในญี่ปุ่นราวๆ 25 ล้านเยน หรือประมาณ 170,000 ดอลลาร์สหรัฐ และถ้าคุณต้องการปรับแต่งพิเศษ ราคาก็จะพุ่งสูงขึ้นอีกไม่น้อย แม้จะมีราคาสูงและผลิตจำกัด โตโยต้าก็ได้รับความสนใจอย่างล้นหลามจากผู้บริหารเซเลบริตี้และนักสะสมที่ต้องการบางสิ่งที่แตกต่างจากรถหรูแบรนด์ยุโรปทั่วไป ลองคิดดู Toyota Century 2025 ไม่ได้แข่งด้วยความแรงไม่ได้โอ้อวดด้วยเทคโนโลยีล้ำยุคแต่มันแข่งด้วย จิตวิญญาณ ด้วยความนิ่งที่สง่างาม และความเรียบที่ทรงพลัง ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงเครื่องยนต์และอัตราอันกึกก้อง Century ยืนหยัดด้วยความเงียบด้วยความมั่นใจ และด้วยจิตวิญญาณของราชัน แล้วคุณล่ะคิดอย่างไรกับ Toyota Century คันนี้ คุณจะเลือกรถรุ่นนี้แทน ROLLS ROYCE หรือ Bentley ไหม คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยครับ และถ้าคุณชอบดูรถยนต์หรูหายากเทคโนโลยีใหม่ๆ และรถระดับไฮเอนด์ที่ไม่เหมือนใคร คุณมาถูกที่แล้ว อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์และที่สำคัญที่สุด กดติดตามช่อง Axis Auto เพื่อชมวิดีโอใหม่ๆ ที่จะพาคุณไปรู้จักกับโลกแห่งยนตรกรรมที่เหนือกว่าจินตนาการ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปครับ